วันนี้นะคะจะพามาทำไส้อั่วนะคะ อันนี้เป็น หมูสามชั้นนะคะ แต่เอาหนังออกนะคะ ไปสั่งให้ร้านขายหมูนะคะบดให้สดๆเลยนะคะ นี่ เพราะว่า ใช้หมูสามชั้นนะคะเขาจะมีส่วนน้ำมันติดเนาะ แล้วเวลาเราทำออกมานะคะเขาจะนุ่มแล้วก็ไม่แข็งนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะค่ะ อันนี้เป็น พริกแกงเผ็ดนะคะ ที่เราทำไว้เองเนาะ ก็มีข่าตะไคร้ผิวมะกรูดนะคะ มีเครื่องสมุนไพรนะคะ ไปดูวิธีการทำได้เลยเนาะในคลิปเก่าๆที่ลงไว้นะคะเป็นสูตรของพริกแกงใต้แกงเผ็ดนะคะ ก็จะมีน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เกลือ รสดีรสหมูค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นี่ค่ะ ขาดไม่ได้ก็มีไส้นะคะ อันนี้สั่งเป็นไส้แห้งมานะคะต้องมาล้างเอาเกลือออกนะคะแล้วก็ต้องแช่น้ำนะคะ ไว้1คืนนะคะ แช่น้ำเย็น1คืนเนาะ แล้วก็ก่อนที่เราจะใช้เราก็มาล้างน้ำอีก แล้วก็แช่น้ำอุ่นขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ ไม่ต้องร้อนนะคะ ประมาณ30นาทีนะคะ ไส้จะได้ไม่ขาดค่ะ ทำเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปในชามใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เวลาเราผสมจะได้ถนัดเนาะ เอาชามนะคะ1ใบเนาะ จะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะอันนี้ก็ตามใจนะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากเนาะ จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะคะ อันนี้พริกแกงเราตำเองนะคะ เผ็ดนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะ กะเอานะคะ อันนี้รสดีนะคะ1ถุงเลยค่ะ ใส่รสดีลงไปเลยค่ะ เกลือค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนค่ะ ถ้าเกิดใครชอบใบมะกรูดหั่นฝอยก็ใส่ลงไปได้นะคะ แต่นี้พริกแกงเรารสจัดอยู่แล้วนะคะ มีผิวมะกรูดอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดใส่ใบมะกรูดลงไปอีก เดี๋ยวเขาจะขมเกินไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดเราซื้อพริกแกงนะคะ เราอาจจะต้องอย่าใส่เกลือนะคะ เพราะว่าพริกแกงที่เขาทำขายจะเค็มมากๆเลยค่ะ อันนี้เราตำเองไม่เค็มนะคะ ก็เลย ใส่เกลือได้นะคะ ค่ะ แค่คนให้เข้ากันประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเอาไปนวดในเนื้อหมูเราเลยค่ะ พริกแกงนะคะ เครื่องเข้ากันดีแบบนี้แล้วเนาะ เราก็จะเอาไปนวดกับเนื้อหมูกันเลยนะคะ เอาไปลงไปนวดเลยค่ะให้เข้ากันเนาะ เสียดายนะคะเอาหมู ทาออกให้เกลี้ยงค่ะ เราก็จะนวดนะคะให้พอเข้ากันเนาะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะเพราะว่าพริกแกงเขาจะแสบมือเนาะ นวดให้เข้ากันประมาณ 4-5 นาทีก็พอค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็นวดมาครบ5 นาทีแล้วเนาะเครื่องผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบไปนะคะสักนิดนึงใส่ชามแล้วไปอบไมโครเวฟดูเนาะแล้วมาชิมดูนะคะว่ารสชาติพอดีหรือยังนะคะก่อนที่เราจะเอาไปยัดในไส้นะคะที่เรานวดเนาะแล้วก็เอาไปชิมดูแล้วนะคะ เอาไปไมโครเวฟนิดนึงแล้วก็ชิมดูเนาะเราก็จะมายัดใส่ไส้กันเลยค่ะเราก็ตัดไส้นะคะเมื่อกี้เนาะที่เราล้างทำความสะอาดนะคะไส้แห้งเนาะ นี่ค่ะความยาวตามต้องการนะคะ เราจะใช้แบบนี้นะคะไม่มีที่ยัดไส้กรอกนะคะหรือว่าใครจะใช้เป็น ขวดโค้กเนาะแล้วก็ตัดตรงฝาขวดโค้กยัดก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะขอเวลาเอาอันนี้นะคะเข้ากรวยนะคะเดี๋ยวเรามายัดกันค่ะ โอเคค่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะยัดเลยนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เรายังไม่ต้องผูกท้ายก็ได้นะคะเขาจะได้ไล่ลมดีเนาะถ้าเกิดเรารีบผูกท้ายเราต้องหาเข็มหรือว่าไม้จิ้มฟันมาเจาะนะคะอันนี้คือเราปล่อยเขาเลยเนาะเขาจะได้ลมนะคะออกไส้จะได้ไม่แตกเนาะ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันเนาะบางคนเขาก็ผูกท้ายเลยแล้วก็เอาเข็มหรือว่าไม้จิ้มฟันมาเจาะไล่ลมนะคะอันนี้เราจะทำแบบว่าปล่อยเลยเนาะปล่อยท้ายเลยยังไม่ต้องผูกค่ะ มือนะใช้นิ้วโป้งมือค่ะยัดลงไปแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ค่อยๆลูดเขาแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะการทำไส้อั่วหรือว่าไส้กรอกกินเองเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะขอเวลานะคะยัดให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็เอานะคะลงไปในหม้อไร้น้ำมันแบบนี้นะคะหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ ก่อนที่เราจะเอาเขาเข้าอบนะคะเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มเขาก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เขาแตกนะคะหรือว่าก่อนที่เราจะย่างนะคะเราก็จิ้มแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่จิ้มก่อนเวลา เราอบหรือย่างนะคะ เพราะว่าหมูเราใช้ หมูสามชั้นทำเนาะแล้วเขาจะมีความนุ่มแล้วมีน้ำมันออกมาในตัวนะคะไม่ต้องไปทอดเลยเนาะ ไม่งั้นเขาจะแตกค่ะจิ้มแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปอบนะคะในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ200องศานะคะจะอบประมาณ25นาทีค่ะแล้วก็คอยกลับเขาด้วยนะคะระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะอบออกมาเป็นยังไงมั่งนะคะ นี่ค่ะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะออกมาสีสวยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเกรียมๆแบบนี้เนาะก็อบที่200องศานะคะ25นาทีค่ะแล้วก็ระหว่างครึ่งทางเราก็กลับเขาด้วยนะคะก็จะออกมาสีสวยแบบนี้เลยค่ะมาหั่นเสิร์ฟกันเลยค่ะ จะเสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะหรือว่าจะ คู่กับผักสดๆนะคะแต่เราเป็นคนไม่ชอบ ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันอิ่มเร็วนะคะ เราจะทานไส้อั่วกับผักสดๆนะคะ รสชาตินะคะถึงใจมากเลยนะคะเข้มข้นค่ะขอบอกเลยนะคะพริกแกงสูตรนี้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะว่าทำแบบไหนเนาะ ไส้อั่วนะคะจะออกอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับพริกแกงจริงๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสูตรนี้นะคะอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะรสเข้มข้นค่ะไส้อั่วนะคะจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับการตำพริกแกงเองนะคะหรือว่าอันนี้รสเผ็ดนะคะถ้าเกิดใครไม่ชอบทานเผ็ดนะคะก็ใช้พริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะจะได้ลดความเผ็ดเนาะแต่ว่าเครื่องต้องถึงนะคะสมุนไพรนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีการทำพริกแกงนะคะที่เราใช้ ทำไส้อั่ววันนี้ให้ดูนะคะรับรองไม่ผิดหวังเลยนะคะส่วนอันนี้นะคะที่ยังไม่ย่างนะคะ ถ้าเกิดใครอยาก ใช้เวลาการเก็บให้นานขึ้นนะคะเอาไปนึ่งให้สุกก่อนนะคะพักไว้ให้เย็นแล้วก็ใส่ถุงสูญญากาศนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะได้ประมาณ 3-4 เดือนเลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะเจอกันโอกาสหน้าค่ะขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยนะคะโชคดีค่ะประสบความสำเร็จนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะบ๊ายบายค่ะ